คนสวยแล้วบ้านที่อยู่ยิ่งสวยครับ เปิดบ้าน 6 นางงามสวยหรู มีความเป็นอยู่สวยสมมง บ้านน่าอยู่บรรยากาศอบอุ่น บางคนได้เป็นรางวัลจากการประกวด เป็นต้นแบบของผู้หญิงหลายคน ที่มีสไตล์เป็นของตัวเองครับ จนคนชื่นชมยกให้เป็นนางงามยุคใหม่ จะมีใครกันบ้างนั้นไปชมกันเลย อันดับที่ 6 แอนชิลี สก๊อต เคมมิส นางงามผู้พลิกบทบาทความสวยที่ไม่จำเป็นต้องผอม Real Size Beauty กับความเป็นอยู่ในบ้านที่แสนอบอุ่นครับ มีคุณแม่ดูแล ชอบทำขนมไทยให้ทาน ฝึกให้ทานผักตั้งแต่เด็ก ตกแต่งบ้านด้วยไม้ ดูเรียบหรูสบายตา ห้องรับแขก โปร่ง โล่ง กระจกรอบด้าน มองทะลุเห็นบรรยากาศด้านนอก ห้องนอนของแอนนั้นเน้นบรรยากาศสบายๆ ง่ายๆ สไตล์นางงามยุคใหม่ครับ อันดับที่ 5 มารีญา พูลเลิศลาภ นางงามนักอนุรักษ์ อาศัยอยู่บนคอนโดมิเนียมใจกลางกรุงกับครอบครัว ตกแต่งสไตล์ไทยหรูหรามีระดับครับ เปิดประตูเข้าไปจะเจอกับห้องโถงเป็นห้องแรก มีโต๊ะหมู่บูชาพระของคุณแม่ โต๊ะเปียโน และห้องนั่งเล่น ของตกแต่งส่วนใหญ่ก็เป็นแนว mermaid เพราะว่ารักหอยรักทะเลมากมาตั้งแต่ยังเด็ก สมกับเป็นนางงามนักอนุรักษ์จริงๆครับ อันดับที่ 4 อแมนด้า ชาลิสา ออบดัม นางงามขวัญใจคนไทยที่พลิกมาตรฐานนางงามไทย เทียบเท่าระดับโลก เพราะว่าทั้งสวยทั้งเก่งมาตรฐานสูง ปัจจุบันย้ายมาอยู่กรุงเทพบนคอนโดมิเนียมหรูครับ ที่ได้รับรางวัลจากการประกวด Miss Universe Thailand 2020 มูลค่า 3.65 ล้านบาท สวยหรูมีระดับมากครับ มีพื้นที่ส่วนกลางครบครันสระว่ายน้ำบนดาดฟ้าขนาดใหญ่ ภายในห้องตกแต่งสไตล์ modern luxury สะดวกสบายเหมาะกับอแมนด้ามากๆครับ อันดับที่ 3 เจี๊ยบ ลลนา นางงามผู้ฉีกกฎนางงามสู่การเปิดเผยตัวตน มีแฟนสาวเป็นหวานใจ ถึงขั้นร่วมสร้างเรือนหอสุดอลังการ เพื่อใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ความงามของบ้านหลังนี้เป็นลักษณะโมเดิร์นติดทะเลสาบครับ เงียบสงบ ภายในบ้านกว้างมาก ห้องแต่งตัวคล้ายร้านเสื้อผ้าแนววินเทจ เฟอร์นิเจอร์ built-in ทั้งหลัง มีชั้นวางโมเดลสะสม และผนังห้องน้ำที่ทำมาจากหินแท้ที่เจี๊ยบเลือกเองทั้งหมดครับ มูลค่ากว่า 10 ล้านบาท สวยมีสไตล์บ่งบอกถึงตัวตนเจ้าของมากๆครับ อันดับที่ 2 นุ้ยสุจิรา นางงามสายฮา ชีวิตความเป็นอยู่หรูหราสมมงกับบ้านหลังใหญ่ ที่อาศัยอยู่กับครอบครัวสุดอบอุ่น เรียกว่าใหญ่อลังการงานสร้างมากๆครับ กับบ้าน 2 ชั้น แปลนตัว L ที่มีสวนหน้าบ้านกว้างมาก ด้านในสวยแพง จัดวางทุกอย่างเรียกทรัพย์ตามหลักฮวงจุ้ย เริ่มจากโถงทางเดิน โล่ง โต๊ะทานข้าวลายหินอ่อนไฮโซมากๆ ห้องแต่งตัวนั้นจัดเป็นระเบียบพื้นที่เยอะมากครับ น่าอยู่สมมงนางงามที่สุด อันดับที่ 1 บุ๋มปนัดดา นางงามรุ่นใหญ่ตัวแม่สาย strong บ้านสวยไม่ธรรมดานะครับ อลังการสมกับเป็นนางงามในตำนาน ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีบ้านหลังใหญ่มูลค่ากว่า 30 ล้านบาท เนื้อที่กว่า 200 ตารางวา 3 ชั้น 15 ห้องนอน ตกแต่งสไตล์โมเดิร์น มีสระว่ายน้ำรูปตัว L และน้ำตกเป็นชั้นๆ ตกแต่งอยู่ริมสระอีกด้วยครับ บุ๋มซื้อบ้านที่มีห้องเยอะเพราะว่าตอนเด็กๆ อยู่แฟลตแออัดครับ จึงฝันอยากจะมีบ้านที่มีพื้นที่เยอะ เพื่อญาติพี่น้องมาเยี่ยมจะได้สุขสบาย คิดเผื่อและแบ่งปันเนี่ยแหละครับ นางงามตัวจริง